โลสวัสดีครับ ว้าววันนี้เราก็ มีหลายตัวเลยทุกคนเริ่มจากตัวไหนกันดีเนาะ โอเคตัวนี้ยี่ช้างน้อย ช้างช้างช้าง น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ว้าว ว้าว นี่ต่อด้วยช้างตัวใหญ่นี่ ไล่ไซไปเลย พี่ช้างตัวใหญ่ เตะช้างตัวเล็กไปหน่อยเร็ว หลบทางไป โอ้ว้าวนี่เดี๋ยวให้เดินตรงนี้ก่อน ไปไหน ไปไหน เลยแล้วก็นี่ เจ้ามังกรไดโนเสาร์ ว้าวช้าง เฮ้ยยังไวเลยโอ้วิ่ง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  ไป โอ้โอ้โอ้นี่มีไข่ด้วยนะ ออกไข่ด้วย คน นี่ วับ ไปแล้ว mammoth เจอกับพี่ mammoth ต่อด้วย mammoth ช้างวนมาหา mammoth แล้ว โอ้ Crocodile Crocodile ว้า Crocodile มาแล้ว โอ้โห หมูอุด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 พลิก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  เฮ้ยเดินเป็นวงกลมได้ยังไงเนี่ย เฮ้ยช่วยไอ้จ้าไอ้จ้านี่ เฮ้ยช้างมันเดินเป็นวงกลมอ่ะ เฮ้ย โอเค bye bye ลืมกด subscribe กดติดตามไปด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ วันนี้ลาไปก่อนนะครับทุกคน